สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ ทำงานทำงานพี่น้องเอ๋ย บ้านกรูโอ้ยจ้ะ
นี่
บัตรกรูอันนี้บอก ปลาโถนางได้เยอะอย่างไรสิ ฮะ นี่จะแรงไหม แรงไผ่ลุงกันด้วย
จักบาท
น้ารถ
ไม่มี หาไม่เจอ มันหาบ่พ่อเนาะผู้สาว
เนี่ยรถเข็นนี่นะ เนี่ยรถเข็น เสือ
เออมันก็ต้องอย่างนั้นแหละในเมื่อหารถเข็นดำไม่เจอก็ต้องซื้อรถเข็นขาวไป
เอาหินไปให้มืด เอาเรียบร้อย ตักใส่ได้เลย เอาปูให้แล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ
นับเป็นสองเลย เดี๋ยวนับสองเอา10
เอออย่างนั้นก็ได้
เพราะนับอันนี้เป็นสอง เอาเท่ากับเอาห้า ใส่เต็มเลย เขานับเป็นสอง ย่าจะยกไหวป่ะ
น่าสิไหว
สองครู
ย่าไอ้ โทรศัพท์องค์อิงอยู่ไหนนี่บ่
ทันยาเออทำอยู่
ฮะ
เดี๋ยวเมื่อย่า
อืม เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
หันดากมาทางนี้สิล่ะ
ฮะ
เออ
มา
นี่
หัน
หันดากมาหากล้องตัวล่ะ
ไม่ ถ้าหันดาบไปที่กันไม่เด้สัน
เออ
ไม่ข้ามมัน
เอา
เขาปัจจุบันโอ้ยบ่
นี้เด้
รถเข็นดำก็หาไม่เจอไม่รู้มันอยู่ที่เลยรถเข็นดำเนี่ย
อยากเบิ่งดากยาเด้
เป็นดำ
เขาบ่ได้อยากเบิ่งดากเด้เขาสิว่าล่ะ
สี่ สี่คู่แล้ว
อันนี้หนึ่งครุน่าจะประมาณถังครึ่งมั้ง
แน่ ผู้ใหญ่มาแล้ว
เขานับเป็นสอง
ใครเอา
เออ
อันนี้มันสองคู่นั่นไหนสองคู่ปูนนี่
สองคู่น้อย
เดี๋ยวไหน เอาเสียมออกหรือบ่ เสียมก็มีได้อยู่
ฮะ
มา
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไปผู้ทั้งท่องข้ามมาแล้ว
มวยปีดไป
ไป
เอา
คนเขมร
อันนี้ได้หกแล้ว
มาจะอยู่ทางนั้นมันจะไม่ได้ปีนใส่เครื่อง
จำภาษาไม่หัว
หัว
อืม
หัวกัน
คือบ่
หัว
ไหนปูเป็นโม
โอ้ยเป็นโมเนาะ โอ้ยแม่หลังเกลียวเนาะ
ฮะ
แม่หลังเกลียวเนาะตอน
โมไปนา โมไปนา
โมไปโมไปตระกูลกี้
อ๋อบอก
เกลือยากเอา
อ๋อ
สำเนียงคือชนะเขมรใหญ่เขมรที่ใจเอง
มารถกี่คัน
กรกา
เอ๋มีความสุขนะ
มารถกี่คันนะ
เอาลายปานี่เลย
10 คุ
สิบคู่
10 คุท่อหางท่าทางนี้
ประมาณว่าเสียอะไรกันใหญ่ซี่อันนี้เงินบ่
สี่แล้ว อันนี้แปด เอาอีกคู่หนึ่ง
โซเฟอร์บ่ดิ
เลยโมเต้
ของใครครับ
โอ้อันนั้น จ้าสวัสดีค่ะ
ของยาชิ
บออันนั้น FC เพิ่นเคยมานะ เพิ่นเคยมานี่นะเพิ่นเคยมา FC ลุงป้า
บอก นึกว่าพัสดุ
FC ลุงป้า
ฮะ
นี่สบู่ครับ
อ๋อมาซื้อสบู่
ซื้อสบู่ ซื้อสบู่ใส่หมด
โอ้ FC ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อสบู่
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยมามอเตอร์ไซค์แล้วบริกิรถยนต์มาได้เปลืองน้ำมัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
50 บาทไปครับสบายบ้านข่อย
มาจากไหนฮะ
รถยนต์มากว่ามาแต่ ก็บ่ไกลบันไดครับต่อเขตอากาศต่อเขตพันนา
เพิ่นแห่งมา
โอ้
ต่อเขตนาวาผมครับ
ไม่มาไกลเลย
ไกลมากเลยอย่างนี้
เอาเพิ่นมากับแม่เพิ่น
บ่ได้ไกล
ยักก้อน
เอาเศร้า
สาวก้อน
โอ
เท่าไหร่
้
550
ซื้อสบู่
มาซื้อสบู่ FC เอ้ย
20 ก้อน
น่ารักแท้
ไอ้นี่550บ่
FC ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อสบู่
120 ก้อนพูดผิด
มาซื้อสบู่โดยเฉพาะเลยพี่น้อง
ทึ่งมากเลยเนาะ
1,100 ถูกแล้ว
20 ก้อน
อ่ะ
เดี๋ยวจะเอา
นะคะ
อันนี้
ให้นะ
ช่วยกันเอาหินไปให้บ่าวมืดนะคะ
เดี๋ยวไปเอามาให้ก่อนเด้อ
อ่ะ
ไอ้นี่อยู่ที่เราไปเอาไปออฟฟิศไปอันนั้นเขาล่ะ คุณระวังคนกองอะไรก็
นะจะนำไปทำอะไรก็ติดตามดูในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีแหละทางนั้น โทษโท
โอดโพ
ไม่ต้องเทแล้วอันนี้ไม่ต้องเท
กดให้ยาแน่ ฮะ
ฮะ
แล้วทายไว้แล้ว ไปตามไปบัดนี้
อืม
เอ
ถือไปคนละซองเด้อ
ต้องพูดยังไง
อ๋อเสือโทรศัพท์ใครนี่
ของเสือบ่ ป้าโถ ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
คนมันเยอะคือผมมีแห้งอะไร
ใหญ่ซื้อ
คอนเทนต์ everything อยู่ที่ไหนก็มีคอนเทนต์อ่ะ everything everywhere every time
ถูกไม่หัว
เอาคนมาแล้วกับผสมกันบัดนี้
มันห้ามหมากันกัดจะมาโทษหมากันได้เฮ้ย
อือฮึ
เดี๋ยวจะบอกให้ได้
ไอ้เสือเอาโทรศัพท์มาให้หน่อย
เหนื่อย
กับขากล้องอยู่ร้านพ่อฟื้นมานี่ครับ ใช่
น้อยหน่อยๆอีกคิว
คนจะเป็นมากน้องเอ้ยกินได้หมดอ่ะ
ครับ ไอ้ ภาษาไอ้ปู ลูกขี่กล้วยมาให้นะ
อยู่ไสบาท
มันยังเจ็บเอว
อยู่ไสบาทนี่
สองคนเด็ก
อ้นบ่หนักดอกขี้งัวเบาๆ
รถเข็นเฮาเด้รถเข็นเฮาก็อยู่ซื้อสองล้อก็มาอยู่หน้าโดมพอดี
มาจับหลักมาโลด
เฮ็ดงามหลายใหญ่หมากัด
นี่แค่นี้หนึ่งหิวมาคนละเครื่องกะแอนก็ได้
หิวยังหิวยัง
หลังบ้านมืด
ปักใหม่ไว้
กระสอบขี้ฝุ่นน่ะ
หมามันอยู่ปักใหม่ไว้
ไป
หัวใครเห็นหัวยังสิออกมาอยู่
หิวมาให้ลุง
เออมันเบาๆเองมันไม่หนักหนาอะไรเลยกระสอบปุ๋ย
ที่รับชมมนโอมชาแนล
ถ้าหัวหมาหมากินต้นมะม่วงอะไรจะมาว่าไม่ได้นะ
กล้องเรียงเป็นตับตับเลยใน
ปลูกต้นมะม่วงใครกำลังจะเลี้ยงหมาลุงปลูกต้นมะม่วงใส่
ฮะ
ใครกำลังจะเลี้ยงหมาปล่อย
เออไม่เป็นไรก็แล้วแต่
อ้าว
บอกว่าถ้าหมาของแสบกินต้นมะม่วงอย่าว่าป้าแตน
กินบักม่วงติ
ภาษา
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน มันสิล่มได้นี่ลมพัดมันไม่อยู่
สบายใจแล้ว